อุ๊ย ธัญญ่าตอบแซ่บมาก หลังคอมเมนต์สาวแฉ นักร้องอ โลกสี่ใบ ทำเอาหลายคนฮือฮาเมื่อธัญญ่าอาร์สยามโผล่คอมเมนต์กลางรายการโหนกระแส ในวันที่สาวเปิดหน้าแฉโลกสี่ใบของนักร้องดังออ่าง ให้แฟนสาวทำแท้งสุดท้ายก็ทิ้ง สาวธัญญ่าคอมเมนต์ว่าพูดใหม่นะคะ นี่เลิกกันยา ไหนๆก็ฟาดมาขนาดนี้ละ ก็ยอมรับให้ตรงค่ะ คบซ้อนคือคบซ้อน นี่จับได้ว่าไปหากันตอนตีหนึ่งถึงเลิก จบข่าว กรรม ล่าสุดสาวธัญญ่าเปิดใจผ่าน นาย เอนเตอร์เทนเมนต์ กับเรื่องนี้ก็รู้สึกเฉยๆ มีชื่อตนเข้าไปพัวพันด้วยที่เข้าไปคอมเมนต์ก็คือตอนนั้นมือลั่น ถามว่ารู้สึกชนะไหม ไม่ได้รู้สึกชนะอะไรเลยค่ะ ต่างคนต่างใช้ชีวิต ให้เป็นเรื่องของเขาดีกว่าค่ะ ไม่พูดถึงดีกว่า ให้มันจบๆไป บทเรียนเรื่องนี้จำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้และไม่ชอบพูดถึงคนตาย ตายไปจากความทรงจำแล้วไงคะ